สวัสดีครับ ก็ พบกับ แอด Dream เช่นเคยนะครับ นี่ก็เป็น คลิป วิเคราะห์ Chainlink นะครับ Link เหรียญที่จะมูล เร็วๆนี้นะครับ <laughs> ในมุมมองของแอดนะครับ ของ แอด Dream นะครับ ก็เพิ่ง เพิ่งปรับ เว็บสองไปนะครับ เพิ่งลงสอง จบชุดที่ห้าไปแล้ว อ่า ลิงก์ จบเว็บห้า หนึ่งนะครับ ตรงนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A นะครับ ตรงนี้เป็น A B C C ไม่รู้ว่าจบหรือยังนะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดู Super C ไม่รู้ว่า จบหรือยัง ลงสุดหรือยังนะครับ อาจจะลงมาอีกนิด ก็ได้นะครับ ก็ได้ แต่ไม่ควรจะหลุดโลนี้แล้วนะครับ อืม ทุบลงมา สิบสาม ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นเป็น correction เป็น B of of อะไรดี B of flat นะครับ B of flat flat เด้งสูง ขา C ก็อาจจะทางเขตนะครับ ขา C อาจจะลงได้ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ A นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด of A อืม ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ตอนนี้ลงมา ห้าสิบ of A แล้วนะครับ ห้าสิบ of A ถ้าลงมาเช็คโลอีกก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน อืม เป็น flat นะครับ B of flat เด้ง หกสิบเอ็ดจุดแปด ทุบลงมานะครับ แล้วทุบลงมาอาจจะถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ off A นะครับ ก็ สิบสามจุดหกสอง ทุบลงมาตรงนี้อีกหนึ่งทีแล้วก็ขึ้นนะครับ สถานะนะครับ สถานะต่อไป สถานะต่อไป เดี๋ยวตรงนี้ A นะ ตรงนี้ A ขึ้น B ก็ขึ้นแบบ A B C นะครับ A B C B แล้วก็ตรงนี้เป็น impulse แหละ ดูเป็น impulse นะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องเช็คหรอก เพราะมันอยู่ time frame day นะครับ ลงแบบนี้มีแต่ impulse นะครับ ไปหาดูก็เจอ impulse หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างในนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เป็นหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นมาจบหนึ่งชุดไปแล้วนะครับ ลิงก์ลงสอง สองปรับลึกนะครับ ปรับลึกพอไหม สิบสามเนี่ยก็ น่าจะลึกพอแล้วนะ ไม่น่าจะลงมาถึง หกจุดเก้า นะครับ ไม่น่าจะลึกขนาดนั้น เดี๋ยวก็ bullish แล้ว น่าจะต้องย่อตาม Bitcoin นะครับ หรืออาจจะไม่ย่อก็ได้ เพราะว่าบางเหรียญก็ก็เห็นย่อนะครับ ก็ย่อบ้างไม่ย่อบ้าง เวลา Bitcoin ลงเลย ไม่รู้ว่ามันจะย่อตอนไหน หรือไม่ย่อตอนไหนนะครับ พอบาง บางตัวนะครับ ก็เซตทำเวฟขึ้นมาอย่างดีนะครับ พอเราตีขึ้น ก็ Bitcoin ย่อลงก็ก็เรียบร้อยนะครับ ย่อตาม อ่า ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณที่จะเป็นเวฟสองได้นะครับ ราคาปัจจุบันนะ สิบเก้าจุดเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็เดี๋ยวเอาตรงห้าสิบอ่าเดี๋ยวจะเอาตรงโลก่อนนะ อาจจะลงมาอีกนะครับ เผื่อใจอาจจะลงมาอีกตรงสิบเก้าก็ค่อยซื้อเพิ่มก็ได้ หรือรอย่อนิดๆก็เข้าก็ได้นะครับ เป้าเว็บสาม ถ้าสามไม่ขยายนะครับ ถ้าสามไม่ขยายก็จะขึ้นไปหกสิบหกเหรียญนะครับ หกสิบหก ดอลลาร์นะ เว็บสามไม่ขยายแล้วก็จะลงสี่แล้วก็ขึ้นอีกทีนะครับ อันนี้เป็น กราฟ normal นะครับ กราฟปกติไม่ได้ล็อกสเกลนะครับ เป้าแรกนะครับ หกสิบหก ถ้าขยายนะครับ ก็อาจจะได้เห็น ขึ้นมาถึง เก้าสิบแปด ดอลลาร์ หรือ หนึ่งร้อย แถวๆนั้นนะครับ โดยขานี้นะครับ เงื่อนไขต้อง ขึ้นเป็น impulse เท่านั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ต้องขึ้นเป็น impulse แล้วก็ ถ้าเห็นสาม ขยักขึ้นเป็นสามขยักก็ อันตรายนะครับ อาจจะไม่ถึง ก็ลิงก์นะครับ แอดก็มอง bullish นะครับ ลิงก์นะ อืม เป้าใกล้นะครับ link Chainlink ก็ <coughs> ไม่ว่าจะยังไงนะครับ ไม่ว่าจะ ตีกราฟสูงกราฟตีไกลแค่ไหนนะครับ อย่า overtrade นะครับ ให้บริหารพอร์ต เอ็ม เอ็ม กันให้ดีนะครับ อย่า all in นะครับ ถ้า all in เนี่ย มันเสมือนว่าปิดประตู ตัวเองเลยนะครับ เราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ เราจะหมดโอกาสที่จะถัว ที่จะช้อนที่จะไปเล่นตัวอื่นก็ทำไม่ได้นะครับ ก็ นิ่งเลยอ่ะ พอ all in เสร็จแล้วกราฟผิดทางเนี่ยตายนะครับ เรียบร้อย ก็อยากให้ เอ็ม เอ็ม นะครับ เอ็ม เอ็ม เผื่อมันลงบ้างนะ เผื่อมันซื้อถูกแล้วแหละนะ แต่อาจถูกอีกนะ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำ ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ มาวิเคราะห์ให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ ฝากนะครับ ช่วยกันกดแชร์นะครับ กดแชร์กดไลค์ให้แอดด้วยนะ จะได้ทำคลิป ให้ได้ดูกันต่อไปนะครับ แต่ถ้าทำแล้วไม่มีใครดูก็ ก็จะไม่ทำ นะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ไม่ ไม่ได้ต้องการอะไรอ่ะ อืม ก็มันมีไม่กี่ช่องหรอกที่เขามาวิเคราะห์แบบนี้นะครับ มี ก็ มีอยู่ แต่มีไม่กี่ช่อง อืม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ แอดก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ